ครับสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง YouTube ก้องเกิดหกล้อดัมซิ่งครับ เดี๋ยวพามาดู Mark II 200 ครับ ถ้าจะขุดสระเลี้ยงปลานะครับนี่อยู่โรงเรียนศรีแก้วพิทยาครับ ต้องพูดถึงครับนี่หลวมนะครับนี่ หลวมหมดครับแบบรถใช้งานนานแล้วครับ กระบอกก็รั่วซึมครับ เอวก็หลวมครับ ดูครับชมไปเลยครับ ถือว่าโอเคครับในทำงานราชงานหลวงครับ โหลดนี่โอ้โหสุดยอด นี่เรามาโรงเรียนครับเขามาขุดของโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกช็อตนะครับ ครับดูตรงนี้ครับใกล้กว่าครับ น่าจะให้นักเรียนแบบปลูกข้าวครับ แบบวิทยาศาสตร์ครับหรือเศรษฐกิจพอเพียงครับ กว้างน่าจะ 5 เมตรคูณ 20 เมตรครับ กว้าง 5 เมตร ยาว 20 ครับ ความลึกประมาณ 50 เซนครับ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ถือว่ารุ่นบุกเบิกครับดูครับ โหลดนี่ ถือว่าโหลดเยอะครับ มาด้วยเจ้าหลงครับ เจ้าหลงมาส่งครับ มาทูครับ ถือว่าคนขุดนี่ถือว่าฝีมือครับ แอร์ไม่ต้องครับ แอร์ธรรมชาติครับ หม้อน้ำนี่ใบไม้เต็มเลยครับ ลอกแบบเบาๆครับ บางๆครับ น่าจะทำงานชั่วโมงครับ แต่สีนี่น่าจะเป็นสีเก่าครับ ยังไม่ลอกหลุดลอกอะไรเลย สีนี้ เหลือ2ตัวครับ เหลือ ปุ้งกีกับ อาร์มนะครับ ปุ้งกีกับแขนครับ บูมนี่โหไม่ต้องพูดถึงครับรั่วหมด แต่ก็ยังใช้งานได้ครับ แดดร้อนครับนี่เดินไม่ได้ครับ นี่เป็นสวนยางหลังเรียนศรีแก้วพิทยาครับ เรียนเราเศรษฐกิจพอเพียงครับ มันสำปะหลังก็ปลูกครับสวนยางก็ มีครับวันนี้จะทำนาอีกครับนี่ สระก็มีแล้วครับสระน่าจะทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วมั้งครับ
ก็ ลืมเลย
นี่ เอ็มเคยเวีย มันเคยอับปลื้ม เดี๋ยวว่างครับอาจจะพาเดินถ่ายรอบโรงเรียนครับ สวนมะนาวก็มีครับ สวนทุเรียนสวนกล้วยมีหมดครับแต่ทีนี้จะเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ หรือว่าทุเรียน3สีนะครับ สีแก้วสีรัตนะและสีสะเกตนะครับ ค่อยๆเกาครับนี่ถือว่าฝีมือ สุดยอดนะครับโอเคอยู่ครับพอใช้ได้ครับ ผมเคยขับกันครับแต่2 ปีที่แล้วนะครับขับ หยุดขับมา2 ปีแล้วครับไม่รู้ฝีมือจะยังไงครับ แต่ตอนนั้นฝีมือก็พอใช้ได้ครับ แต่ทุกวันนี้มาเรียนครับตอนนั้นพอดี หยุดเรียนครับ เลยไปทำงานขับแมคโคร วันนี้มาเรียนครับเลยไม่ได้จับอะไรแล้วครับ ดูครับใบแท็กนี้ไม่ต้องพูดถึงความหลวม ทั้งหมดครับ แต่ roller นี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ roller นี่เหลืองๆเต็มเลยครับ โหลดทุกระบบครับนี่ เดินยังโหลดครับดูครับนี่หมุนนะครับสวิงครับ ดูตอน ครับ ครับนี่โห ควันขาวเลยครับ อันนี้เป็นบ่อกบเก่านะครับตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำครับ เรียนนี้ถือว่าทำทุกอย่างครับ สวนยางนี้ให้ คุณครูอยู่โรงเรียนกรีนะครับสวนยางนี้ สวนทุเรียนก็คุณครูครับเป็นคนดูแลครับ มันสำปะหลังกำลังถอนไปครับได้ระหว่างอาทิตย์กว่าครับได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ มันนี้กำลังถอนได้อาทิตย์หนึ่งครับ ฝีมือถือว่าสุดยอดครับเนี่ย ตอนแรกก็ให้เด็กนักเรียนขุดนะครับเป็นล็อกเลี้ยงปลา แต่ตอนนี้น่าจะมาทำ ปลูกข้าวครับ จะทำเศรษฐกิจพอเพียงหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมว่าจะปลูกข้าวขนาดนี้มันไม่ได้หรอกครับเล็กเกินครับ ถ้าขยายออกข้างเองในสัก2 เมตรอีกพอดีครับอันนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาเรียนกันครับวันนี้ มาโรงเรียนครับเดี๋ยวพามาดูสาวๆ เดี๋ยว
กล้องสวย
พามาดูสาวๆทำงานครับ
กล้องขาวอ่ะ
ไหนปกติไม่ขาว
ทำไม
มีแต่สาวโสดครับนี่
ขาวดีค่ะ เนี่ยเจนยังขาวเลย
อ๋อก็คนขาวเนาะ เนี่ยก็ซอยนี่ เดี๋ยวพามาดูสาวๆกลุ่มนี้ครับ แต่ผมไม่ทำงานครับเดินเล่นครับ โสดไหมไม่โสดคนนี้
โสด
คนนี้ล่ะคนนี้โสด อุ๊ยอ๋อขาวมากเลยใช่ไหม นี่เนาะปอมแปมขาวมากเนาะ
เออ
ว้าวจากกลับเคลียร์เลย
คนยังไม่ทันได้ขึ้นเลยมั้ง
แม่กูขึ้นตั้งแต่ป .6
โอ้ดูครับพูดอะไรไม่รู้เรื่องครับนี่ทะลึ่งทะลึ่งนี่ คนนี้เลยครับ
นี่ไงอ้อ
ห้องเรียนเรามี10 คนครับเดี๋ยวเราพาไปดูแต่ละกลุ่มนะครับ
แล้วทีนี้ครูก็ให้เขียนเปลือกโลก อันนี้
นั่นเอากลุ่มนี้ล่ะ
สี่คนแล้ว
เตะกันน่ะล่ะอุตส่าห์ด้วย
มีมิวมีติ๋มมีเอิร์ธสองโสดมาก
โสดไหม โสดแต่ปาก ใจไม่โสด
ไม่โสดแต่ปากใจไม่โสดข้างใน
เนี่ยนะ นะครับ เดี๋ยวพามาดูกลุ่มอะไรกลุ่มสามหนุ่มครับสามหนุ่มสายหื่นครับ ในโรคจิตมากครับคนนี้
แล้วก็โค้ง
ใส่กวาดใบรูปเลย
เออแค่อันนี้กูมันเจ๊ อันนี้ก็ นี่อยู่
คนนี้ ได้แต่ชี้นิ้วสั่งเพื่อนครับเพราะทำไม่เป็นครับ
เลยมา
สามสามิตรแบบมุกหม้อเหมือเอา
มันประมาณ
สกูเลยอย่างกูนปรังเลย ครูนี่ถือว่าสุดยอดมากครับให้นักเรียนทำงานครับ แต่นักเรียนก็สุดยอดครับยังทำได้ครับ ดูคนนี้ครับนี่
ไหนแค่ไหน ข้างบนนะ
ใส่ปลายหนึ่งมิล
เข้าใจ
นี่ครับปลายหนึ่งมิลนะครับ เดี๋ยวมาก่อนครับอยู่ไม่ได้ครับตรงนี้เขาชอบพูดความจริงครับ นี่นักเรียนครับเพื่อนในห้องนะครับ โอ้โหนี่สุดยอดมากครับไม่รู้อะไรครับนี่
หัวข้อเหรอหัวข้ออยู่ข้างบน
อันนี้นักเต้นประจำห้องครับนี่เสื้อเทาครับ
ตาราง ไม่พวกนี้ได้กระดาษสีอ่ะ
โอ้มาอยู่เต้กระดาษซีนะคุณมันโซเด้งเริง ครับวันนี้เดี๋ยวขอจบคลิปกับสาวๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ